เดี๋ยว
อ่าหนูเลือกสีเลยครับเดี๋ยวทดสอบให้ดู
ใหญ่กับเล็กแล้วก็การสะบัดข้อมือ
มีเล็กกับใหญ่เน้นเล่นในบ้านหรือนอกบ้านได้สำหรับเด็ก
ก็ต้องสีชมพูใช่ไหม
สีฟ้า
อ่า
คนละ
เดี๋ยว
อ่า
ตัวเล็กใช่ปะ
สองตัวเนาะอ่าสอนเล่น เหยียบตกน้ำนั่งทับไม่ต้องกลัวพังนะครับ มันเด้งคืนลูก สติกเกอร์หันมาด้านซ้ายจับขาไหนก็ได้ ส่วนด้านนี้ไว้สแกนดูคลิปสอนถ้าลืม ปึ๊บเหมือนเราหยิกกันเลยทำท่าเหมือนปาลูกดอกสะกิดหลวมๆสะบัดข้อมือให้ออกตัวแนวตั้งเท่านั้นนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนนะ เหมือนปาลูกดอกอะใช้แรงตรงนี้เยอะๆ ตรงนี้ใช้น้อยๆ ถ้าไม่ถึงค่อยเพิ่มนะครับอา test ให้ดูยืนรอตรงนี้เลย สะบัดข้อมือเบาๆนะครับ ผ่านนะครับเขียว โอเคผ่านทั้งสองตัวครับ
โอเคไปไป
อ่าหกสิบบาทครับ มือใหม่อย่าเพิ่งเล่นใกล้หลังคาต้นไม้สระน้ำนะครับ เล่นโล่งๆแบบนี้ก่อนนะ อ่าถือเลยครับ พรจ้าขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งเข้าคิวหน่อย
น้ำหนักเท่ากันเลย
ลองจับดูปลอดภัยโดนหัวไม่แตกโดนกระจกไม่พังครับ เดี๋ยวทดสอบให้ครับ ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยหนุนดูคนในในทีวีกับคนขายดิ หน้าเหมือนกันไหม
อืม
ตัวจริงเสียงจริงไม่มีสาขาอื่นนะครับ รับประกันคุณภาพซื้อปุ๊บลองปั๊บนั้นของแท้ครับ
เที่ยงไปตรงๆเนี่ยนะ
ใช่เหมือนปาลูกดอกครับถ้าซื้อปุ๊บแล้วเขาไม่ลองให้แสดงว่าเขาไม่มั่นใจในสินค้าแล้วแต่ผมมั่นใจผมทดสอบให้ทุกชิ้นครับ เล่นจริงจับชัวร์ครับตรงปกทุกตัว
ในบ้านอ๋อไอ้ไอ้นี่ในบ้านนี่นอกบ้าน
ในบ้าน ฐานเนี้ยในบ้านฐานเนี้ยนอกบ้านเพราะมันหนาและไกล แบบวงแคบกับวงกว้างออกแรงเยอะออกแรงน้อยครับ ตัวใหญ่จะออกแรงน้อยกว่าตัวเล็กครับ อ่าอยู่ที่ว่าชอบแบบไหน
เอาลองแบบไหนอืม อันไหนอ่ะเอาแบบพวกนี้ไหม
อ่าสามสิบกับห้าสิบ
ก็แล้วแต่ชอบแบบไหน
พ่อหนูขอเน้นสีเหลือง
นะ
ขอสีเหลือง
เอาสีที่มันเห็นชัดๆสิ
อ่า
กลางคืนมันจะมืดแล้ว
อย่าเล่นกลางคืนเดี๋ยวหาย
เอากลางคืนหายอ่ะ
พอหนูจะขว้างรับได้แบบว่าค้าในครั้งแรกหนูยังไม่รู้จังหวะมันจะไม่กลับมาแบบนี้หรอกต้องฝึก
เอาแบบนี้ไหมคนละอันพอ ฮะ
เอาอันนี้เอาอันนี้
อ่ะเอาแบบนี้พี่
อ่าเทสให้ดูสอนเล่นด้วย
เอา test test ก่อน test
กลับไปบ้านแล้วเก็บจะได้ไม่ต้องโทษตัวของไม่ดีต้องโทษตัวเองนะ เหยียบตกน้ำนั่งทับให้ดูคุณสมบัติก่อนเด้งคืนลูกไม่แตกไม่หักสติกเกอร์หันมาด้านนี้จับขาไหนก็ได้สติกเกอร์ด้านนี้เอาไว้สแกนดูคลิปสอน ใช้ข้อนี้เหมือนเรายิกกัน
ข้อนี้
ทำท่าให้เหมือนปาลูกดอกงานวัดอะสะกิดหลวมๆสะบัดแต่ข้อมือให้ออกตัวแนวตั้ง
ไปแต่อย่างเงี้ยเนี่ย
ห้ามออกแนวนอนนะ
อ่าแนวตั้ง
ครับท่านี้ถ้าไม่ work ลองเปลี่ยนเป็นท่าปาไพ่ดูแต่ขอให้เป็นท่าสุดท้ายเพราะทั่วโลกเขาเล่นท่านี้อา test ครับยืนรอตรงนี้
test test test
อ่าสะบัดแนวตั้งเบาๆสะบัด แกงขาดครับ เดียวครับ ผ่านเชื่องเลี้ยงง่ายไม่ต้องใส่ข้าวสกับ
อ่าน เชื่อง เชื่อง
ยังไงไปสแกนดูคลิปสอนดีๆนะ
เออ นี่ไงพี่คนนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่นั้นหล่อไปครับ
อ๋อมันหล่อไปอ่ะเออ
จ้า ผมคนนี้นี่คนนี้คนริมนี่
โอ้
เออมัดจุกนะเสนาหอยน่ะ
เออ
ฝากชมรายการย้อนหลังด้วยนะครับขอบ้คุณครับ
ได
จ้า
เออ